เครื่องดื่ม ภาษายูเครน
Напої. Українська мова.
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
Алкоголь.
เครื่องดื่ม
Напій.
น้ำโคล
Кола.
น้ำ
Вода.
นม
Молоко.
น้ำมะนาว
Лимонад.
กาแฟ
Кава.
คัปปุชชีโน
Капучино.
ชา
Чай.
น้ำผลไม้
Сік.
น้ำแร่
Мінеральна вода.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
Не забудьте підписатися на наш канал.